안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาวๆ aespa กันนั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับหลังจากที่ Got the Beat ได้มีการคัมแบ็กไปกับโปรเจกต์พิเศษ Got the Beat ใน Girls on Top นั่นเองนะครับคัมแบ็กครั้งล่าสุด Stamp on It นะครับซึ่งสอง member จาก aespa นั่นก็คือ Karina แล้วก็ Winter เนี่ยได้มีการเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยตั้งแต่เปิดตัวมาเลยใน Step Back นะครับแล้วก็สานต่อความปังของ Step Back ด้วยเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Stamp on It นั่นเอง แต่ว่า Stamp on It นั้นเนี่ยดูเหมือนว่ากระแสจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับเพลงก่อนหน้านี้อย่าง Step Back ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับว่ากระแสไม่ดีแบบนี้ยอดขายยอดวิวยอดดิจิตอลต่างๆเนี่ยไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่รวมไปถึงการทำงานของ SM นั้นนะครับก็ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าทางค่ายเนี่ยน่าจะนำเอาคาริน่าแล้วก็วินเทอร์เนี่ยกลับเข้า aespa เหมือนเดิมแล้วก็โฟกัสที่งานวงกันก่อนดีกว่าไหมนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีเพียงแค่เพลง Step Back เท่านั้นที่ทำไว้ได้ดีมากๆแล้ว หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ run unit อื่นกันต่อไปนะครับตามที่ทางค่ายได้บอกเอาไว้ว่าโปรเจกต์ Girls on Top นั้นจะนำเอาศิลปินหญิงในวงต่างๆที่อยู่ในค่าย SM Entertainment นะครับมารวมตัวกันแล้วก็สร้างยูนิตใหม่ฟอร์มยูนิตใหม่ขึ้นมาให้อยู่ในโปรเจกต์ Girls on Top นำทีมมาโดยยูนิตแรกอย่าง Got the Beat และก็จะมียูนิตต่อๆไปที่จะคละเอาศิลปินคนอื่นๆในวงนะครับมารวมกันอีกครั้งเป็นยูนิตใหม่ขึ้นมาแฟนๆก็รอแล้วรออีกในตอนแรกเนี่ยมาเดากันมากๆเลยว่ายูนิตต่อไปที่จะมาต่อจาก Got the Beat นั้นจะมีใครจากวงไหนกันบ้างมาฟอร์มยูนิตกันเป็นวงเก้าคนไหมหกคนไหมห้าคนไหมสี่คนไหมหรือยังไงแต่ทางค่ายก็ประกาศคัมแบ็ก Got the Beat ขึ้นมาแต่แฟนๆของ Got the Beat เองเนี่ยก็รอคอยนะครับเพราะเป็นการรวมตัวแม่ใน SM เข้ามาอยู่ใน Got the Beat นี้แต่ว่าพอเพลงออกมาอัลบั้มต่างๆออกมาแฟนๆก็บอกว่าควรจะหยุดแล้วก็พอแค่นี้ได้แล้วและก็แฟนๆของ aespa เนี่ยต่างบอกว่า Winter กับ Karina ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยของ SM Entertainment ทั้งๆที่การคัมแบ็กในวงเนี่ยยังมีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งและเพลงเนี่ยก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่กระแสกำลังไปได้ดีก็อยากให้ทางค่ายนั้นโฟกัสที่งานวงกันก่อนอยากให้นำคาริน่าแล้วก็วินเทอร์เนี่ยเข้าไปรวมกันกับ aespa เหมือนเดิมแล้วก็โฟกัสที่งานวงทำคอนเทนต์ของวงออกมาจะดีกว่าแยกยูนิตออกมาแบบนี้และอีกสองคนที่เหลืออย่างจีเซลและ ningning นั้นกลับไม่ได้เข้าร่วมยูนิตอะไรหรือมีโปรเจกต์พิเศษอะไรเลยนอกจากคริสต์มาสที่ผ่านมาซึ่งก็ไปกันทั้งวงอยู่ดีจากที่ตัววงจะได้รับความนิยมเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆหากมีคอนเทนต์หรือว่ามีการคัมแบ็กของ aespa แต่ว่าในตอนนี้นั้นความนิยมรายบุคคลเนี่ยกลับโฟกัสไปที่วินเทอร์กับคาริน่ามากกว่าแทนที่จะเป็นทั้งวงสี่คนไปพร้อมๆกันหรือว่าชายกันไปในงานวงแต่ใดๆก็ตามนะครับทุกคนในตอนนี้เนี่ย aespa ก็น่ากำลังที่จะซุ่มทำคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าน่าจะมีการเตรียมตัวแล้วสำหรับการคัมแบ็กที่ทาง SM เนี่ยเลื่อนมาในปีนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะมาเมื่อไหร่ และ Karina กับ Winter เนี่ยก็น่าจะไม่ได้ทำโปรเจกต์ Girls on Top หรือว่า Got the Beat ต่อแล้ว แฟนๆ ก็ต่างบอกว่าน่าจะไม่มีการคัมแบ็กของ Got the Beat หลังจากนี้อีกแล้วแน่นอน แต่ว่าต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า Girls on Top นั้น ningning กับ Giselle จะได้เข้าร่วมหรือเปล่าจะเป็นสอง member ในวงยูนิตวงต่อไปของ Got the Beat ไหม หลังจากที่สมาชิกในวง aespa สองคนอย่าง Karina และก็ Winter เนี่ยได้เข้าร่วมไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์นี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง